ไปดูต่อครับประทัดมา3พวงประทัดมา3พวงแล้วตอนนี้โอ้โหแล้วตอนนี้ยาวๆไปวายจัดมา5โอ้ยวายจัดมา 5,500
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ <laughs> วันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมเสือครับผมวันนี้ฮะจัดทุนไปฮะ140ครับผมเดี๋ยวนี้เรามาจัดกันสักตาละ10นะฮะแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจครับผมนี่นะครับไปกันเลยสิครับวันนี้โอ้โหมาดูฮะพี่เสือของเราฮะจัดส้มมาก่อนเลยฮะ3ครับผมจัดส้มมา3เอาแล้วฮะตอนนี้ไปดูอ่างเปามา3ครับประทัดมา1โอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ถุงก็มากุญแจก็มีโอ้โหแล้วตอนนี้จัดไปวายมา3ก่อนเลยฮะโอ้โหบวกส้ม2 1 2ครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้ไปดูก่อนครับตึงจัดตึงๆก่อนเลยฮะไม้แรกของเราโอ้โหเอาแล้วฮะตอนนี้ไปครับผมโอ้โหหลุดมาทั้งยวงนะฮะตอนนี้จัดยาครับผมโอ้โหแล้วตอนนี้ไปครับผมโอ้โห400ไปแล้ว <laughs> โอ้โห500ไปแล้วครับผมจัดกันไปครับพี่เสือเราจัดหนักจัดเต็มจัดตึงแต่วันอีกแล้วครับผมไปดูกันต่อเลยฮะ700ไปแล้วโอ้โห2,120ครับผมโอ้โหเอาแล้วเต้นแบบอย่างหล่อเลยนะฮะตอนนี้ไปครับผมจัดกันไปต่อเนื่องเลยครับผมอย่างนี้มาอย่างนี้ต้องจัดอย่างนั้นโอ้โหแล้วผมจัดไปตาละ50ก่อนเลยครับผมไปดูต่อพี่เสือของเรา เอาละฮะวายมา1วายมา1บวกส้ม2 30.00ก่อนเลยฮะตอนนี้โอ้โหเอาแล้วครับผมระทึกอีกแล้วส้มมา3 30.00ต่อเนื่องกันไปเลยฮะตอนนี้สั่นอีกแล้วถุงมาอีกแล้วครับผมถุงมาอีกแล้วพี่เสือของเราฮะอะแดปหรือเปล่าเต้นอย่างนี้โอ้โหเอาแล้วครับผมจัดไป ถุงมาเต็มกราฟหรือเปล่าครับผมเต็มกราฟหรือเปล่าเต็มกราฟไหมโอ้โห จัดไปดิเต็มกราฟดิครับผมคูณ10ไปเดียวโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ งับงับอย่างเดียวเลยฮะงับงับอย่างเดียวเลยตอนนี้จัดกันไปครับผมโอ้โห1,200 1,300 1,400 1,500 1,600 1,700ไปแล้วครับผม1,800ไปแล้ว1,900ครับผม2,000ไปแล้วฮะทะลุ2,000ไปแล้วโอ้โห2,300 2,400 2,500ทะลุไปแล้วครับยาวๆครับผมโอ้โห ไปดิครับทะลุ3ไปแล้วครับผมโอ้ ยจัดไปฮะ5,000นะจัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะครับผมโอ้โหเอาละล่องลอยครับตอนนี้ล่องลอยครับโอ้โหต้องจัดให้หนักครับผมจัดให้หนัก ต้องเพิ่มแล้วต้องขยับจัดกันไปตาละร้อยกันเลยนะฮะตอนนี้ไปดูต่อครับผมวายมา1วายมา1จัดไปประทัดมา3โอ้โห100.00ไปก่อนเลยครับตอนนี้ไปฮะโอ้โหอังเปามา เอาวายมา1อีกโอ้โหส้มมา3 60.00จัดไปโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปดูต่อครับประทัดมา3พวงประทัดมา3พวงแล้วตอนนี้โอ้โหเอาแล้วตอนนี้ยาวๆไปวายจัดมา5โอ้โหวายจัดมา5,500ครับผม จัดมาอย่างนี้ก็จัดเต็มจัดตึงนี่ครับผมโอ้โห 2,400 2,500 3,000 ไปแล้วครับผม 3,000 3,000 4,000 ไปนะฮะ 4,000 ครับผมโอ้โห ยาวๆฮะลากยาวเลยครับผมตอนนี้ไปฮะ 5,000 ไปแล้วครับผม 5,000 ทะลุ 6,000 หรือเปล่าโอ้โหตอนนี้จัดไป 5,000 6,000 ไปแล้วโอ้โห 7,000 โอ้โห 15,200 ครับผมจัดมาอย่างนี้ฮะ จัดมาอย่างนี้จะจัดไปยังไงโอ้โหแล้วตอนนี้จัดกันไปต้องจัดต่อเนื่องอีกไปนี่ครับ500รออะไรแล้วครับผมจัดไปฮะอย่างนี้ส้มมาบวก Y โอ้โห 600.00 ไปก่อนเลยฮะตอนนี้จัดกันไปประทัดมา2ประทัดมา2ส้มมา3ส้มมา3
Nice.
Y บวกมา1 Y บวกมา1โอ้โหยาวแล้วครับตอนนี้มาโดนต่ออั่งเปามาบวกส้มโอ้โหเอาละครับผมตอนนี้อั่งเปามา2ประทัดมา3ส้มมา3ประทัดมา3โอ้โหทำเสือพี่เสือของเราหน้างงอีกแล้วครับผมโอ้โห ทำหน้างงจัดๆนะฮะหน้าตื่นนะตื่นอีกแล้วครับผมโอ้โหเต้นอีกแล้วฮะคูณ10หรือเปล่าถุงมาอย่างนี้จัดมายังไงโอ้โหแล้วครับผมไปดิครับ7 2มาแล้วโอ้โหเต็มกราฟอีกแล้วครับผมโอ้โหคูณ10อีกแล้วพี่เสือจัดให้อีกแล้วครับผมโอ้โหไปดิครับผมเอาละฮะตอนนี้ทะลุทะลวงกันไปเลยครับผมโอ้โห 11,000 12,000 14,000 15,000 16,000 17,000 18,000ไปแล้วครับผมโอ้โหรัวๆไปฮะจัดหนักจัดเต็มจัดตึงอีกแล้วครับโอ้โห 23,000 24,000 25,000 26,000 27,000ไปแล้วโอ้โหไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วตอนนี้ไปฮะรัวๆกันไปเลยโอ้ย 50,000นี่ครับผมโอ้โหจัดมาอย่างนี้ก็จัดหนักจัดเต็มจัดตึงนี่ครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมโอ้โหบวกมานะฮะเบาไม่เบาเหมือนกันนะครับบวกมาจัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะ 66,000 นะครับผมโอ้โห 66,000 นะฮะถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมนะกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวนะฮะคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ